อารัธวิปัสสกะภิกขุอันว่าเรื่องแห่งภิกษุผู้มีวิปัสสนาปรารภแล้วมยานข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าวสถานว่าพระศาสดาวิหารันโตเมื่อเสด็จประทับสาวัตถียังในเมืองชื่อว่าสาวัตถีอารัพภะทรงปรารภภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายอารัธวิปัสสเกผู้มีวิปัสสนาอันปรารภแล้วกเถติตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่ากุมภูปมังอิติดังนี้เป็นต้นกีระได้ยินว่าภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายปัญจตตามี105เป็นประมาณสาวัตถียังในเมืองชื่อว่าสาวัตถีขเหตวาเรียนเอาแล้วกรรมฐานังซึ่งกรรมฐานยาวะเพียงไรอรหัตตาแต่พระอรหันต์สันติเกในสำนักสัตถุของพระศาสดามันเตตวาขึ้นมาครับปรึกษากันแล้วว่ามะยังอันว่าเราทั้งหลายกริสามะจะกระทำสมณธรรมังซึ่งสมณธรรมอิติดังนี้คันตวาไปแล้วโยชนะสตะมัคคังสิ้นหนทางมี100แห่งโยชน์เป็นประมาณอะคะมังสุได้ไปแล้วมหาคามังสู่บ้านใหญ่เอกังตำบลหนึ่งอัฏฐะครั้งนั้นมนุษย์สารว่ามนุษย์ทั้งหลายทิตวาเห็นแล้วเนภิกขูซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นเนภิกขูยังภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นนิสีทาเปตวาให้นั่งแล้วปัญญตาสเนสุบนอาสนะอันตนปูลาดแล้วทั้งหลายปริวิสิตวางคาดแล้ววัตถุหิด้วยวัตถุทั้งหลายยาคุอาทิหิมีข้าวต้มเป็นต้นปณีเตหิอันประณีตปุจิตวาถามแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายคัจฉะจะไปกัตถฐาเนนะที่ไหนอิติดังนี้วัจเนขึ้นมานะครับครั้นเมื่อคำว่ามะยังว่าเราทั้งหลายคัจฉามะจะไปยะถาผาสุกัตฐานังสู่ที่มีความสำราญอย่างไรอิติดังนี้เตหิภิกขุหิอันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นวุตเตกล่าวแล้วยาจิตวาวิงวอนแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายวัสถะจงอยู่อิทะฐาเนเอวะในที่นี้นั่นเทียวอิมังเตมาสังตลอดประชุมแห่งเดือนสามนี้มยังปีแม้อันว่าเราทั้งหลายปฏิฐายะตั้งอยู่แล้วสรเนสุในสรณะทั้งหลายรักขิตสามะจักรักษาศีลานิซึ่งศีลทั้งหลายสันติเกในสำนักตุมหากังของท่านทั้งหลายอิติดังนี้วิทิตวารู้แล้วอธิวาสนังซึ่งการยังคำนิมนต์ให้อยู่ทับเตสังภิกขุนางของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นวัตวากล่าวแล้วว่าวนะสันโตอันว่าชัดแห่งป่ามหันโตวะอันใหญ่เทียวอัฐิมีอยู่ฐาเนในที่อวิทูเรอันไม่ไกล พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายวัสถะขอจงอยู่เอถะวนะสันเจในชัดแห่งป่านี้อิติดังนี้อุยยูเชสูงส่งไปแล้วเตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นปวิสิงสุเข้าไปแล้วตังวนะสันดังสู่ชัดแห่งป่านั้นเทวตาว่าเทวดาทั้งหลายอธิวัฏฐาผู้สิงสถิตอยู่แล้วตัสมิงวนะสันเดในชัดแห่งป่านั้นจินเตตวาขึ้นมานะครับคิดแล้วว่าไอยานว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายศีลวันโตผู้มีศีลอนุปตาถึงโดยลำดับแล้ววนะสันดังซึ่งชัดแห่งป่าอิมังนี้ปณะก็ไอเยตุครั้นเมื่อพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายวสันเตสุอยู่อยู่อิทะวนะสันเดในชัดแห่งป่านี้อันนี้รวบนะครับปุตตะพาติกังขเหตวาลุกเขอภิรุหะวสิตุงอัมหากังนี่รวบมาด้วยนะครับตุงปัจจัยมากับอายุตังให้แปลว่าอันว่าอันนะครับอันว่าอันอันเราทั้งหลายพาวแล้วซึ่งบุตรและพี่น้องชายขึ้นเฉพาะแล้วอยู่บนต้นไม้อายุตังโขไม่สมควรแล้วแลนะครับอัมหากังแปลหักวิพัฒน์ว่าแปลว่าอันเราทั้งหลายนะครับอิติดังนี้โอตริตวาข้ามลงแล้วนิสีทิตวานั่งแล้วภูมิยังบนภาคพื้นจินตยิงสุคิดแล้วว่าไอยานว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายวสิตวาอยู่แล้วอิมัสมิงฐาเนในที่นี้อัจเจกรติงตลอดคืนหนึ่งในวันนี้คมิสันติจากไปสเวในวันพรุ่งอัฏฐาแน่แท้อิติดังนี้ภิกขุปีแม้นว่าภิกษุทั้งหลายจริตวาเที่ยวไปแล้วบินดายะเพื่อบินดาอันโตคาเมในภายในแห่งบ้านปุณทิวเสในวันรุ่งขึ้นอาคมิงสุมาแล้ววนะสันดังสู่ชัดแห่งป่าตังเอวะนั้นนั่นเทียวปุณอีกเทวตาอันว่าเทวดาทั้งหลายจินเตตวาขึ้นมานะครับคิดแล้วว่าภิกขุสังโฆอันว่าโมแห่งภิกษุเกนจินิปันติโตเป็นผู้อันใครๆนิมนต์แล้วสวาตนายะเพื่ออันฉันในวันพรุ่งภวิสติจักเป็นเพื่อพัดบริโภคอันมีในวันพรุ่งนะครับตาสมาเพราะเหตุนั้นภิกขุสังโฆอันว่าหมู่แห่งภิกษุอาคจติย่อมมาปุณะอีกขมนางอันว่าการไปอัจฉะในวันนี้ณภวิสติจักไม่มีภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายมันเยเห็นจะขมิสันติจักไปสเวในวันพรุ่งอิติดังนี้อัจฉิงสุอยู่แล้วภูมิยังเอวะที่ภาคพื้นนั่นเทียวกาลังตลอดการอัฏฐมาสมัตตังมีเดือนด้วยทั้งกึ่งเป็นประมาณอิมินาอุปาเยนะโดยอุบายนี้ตะโตในลำดับนั้นเทวตาว่าเทวดาทั้งหลายจินตยิงสุคิดแล้วว่าพระทันตาอันว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายมันเยวสิตสันติเห็นจะจักอยู่อิทะฐาเนวะในที่นี้นั่นเทียวอิมังเตมาสังตลอดประชุมแห่งเดือนสามนี้ปณะก็ไอเยสุครั้นเมื่อพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายวสันเตสุอยู่อยู่อิทะเอวะโขฐาเนในที่นี้นั่นเทียวแลนี่ก็ตุงปัจจัยมากับอายุตังอีกนะครับก็แปลรวบอีกนะครับอามหากังรุกเขอภิรุหิตวานิสีที่ตุงปีแม้อันว่าอันเราทั้งหลายขึ้นเฉพาะแล้วนั่งบนต้นไม้ อายุตังไม่ควรแล้วเตมาสังปุตตะพาติเกขเหตวาภูมิยังนิสีธนัฏฐานิปีแม้อันว่าที่เป็นที่พาวแล้วซึ่งบุตรและพี่น้องชายทั้งหลายนั่งบนภาคพื้นตลอดประชุมแห่งเดือนสามทั้งหลายทุกขานี้เป็นทุกข์อมหากังของเราทั้งหลายโหนติย่อมเป็นแปลว่าทั้งหลายตรงเตมาสังเพราะฐานนี้ฐานานี้ตัวนี้เป็นพหุวจนะนะครับกินจิกัตตวาอิเมภิกขุปลาเปตุงอันว่าอันเราทั้งหลายกระทำแล้วซึ่งวิธีอะไรอะไรยังภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ให้หนีไปวัตติย่อมควรอิติดังนี้ตาเทวดาว่าเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นอารพิงสุเริ่มแล้วทัสเสตุงเพื่ออันแสดงกะพันธานิซึ่งซากศพทั้งหลายชินนะศีสะชินนะศีสานิจะมีศีสะอันขาดแล้วด้วยอมนุษย์สัตทังสาเวตุงจะเพื่ออันยังภิกษุทั้งหลายให้ฟังซึ่งเสียงแห่งอมนุษย์ด้วยรัตติฐานะที่ว่าฐาเนสุจาเอวะในที่เป็นที่พักในกลางคืนและที่เป็นที่พักในกลางวันทั้งหลายด้วยนั่นเทียวจังกมนะโกติสุจาในที่สุดแห่งที่เป็นที่จงกรมทั้งหลายด้วยเตสุเตสุเหล่านั้นเหล่านั้นโรคานว่าโรคทั้งหลายขีปิตะกาสาทโยมีโรคจามและโรคไอเป็นต้นปวัตติงสุเป็นไปทั่วแล้วภิกขูนางแก่ภิกษุทั้งหลายเตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นปุจิตวาถามแล้วอัญญมัญญังซึ่งกันและกันว่าอาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายกิงอันว่าอะไรรุจติย่อมเสียดแทงตุยหังแก่ท่านกิงอันว่าอะไรรุจติย่อมเสียดแทงตุยหังแก่ท่านอิติดังนี้วัตวากล่าวเลยว่ากีปิตะโรโค อันว่าโรคจามรุจติย่อมเสียดแทงไมหังแก่ผมกาโสอันว่าโรคไอรุจติย่อมเสียดแทงไมหังแก่กระผมอิติดังนี้อาหังสุกล่าวเลยว่าอยู่ในหน้าต่อไปนะครับเอาโสดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายอาหังอันว่ากระผมอัตถสังได้เห็นแล้วชินนะสีสังกะพันทังซึ่งร่างผีก็ได้นะครับอันมีศีรษะอันขาดแล้วจังกมนะโกติยังในที่สุดแห่งที่เป็นที่จงกรมอัจฉะในวันนี้อาหังอันว่ากระผมอัตถสังได้เห็นแล้วกะพันทังซึ่งร่างผี รติฐาเนในที่เป็นที่พักในกลางคืนอาหังว่ากระผมอัศโสสิงได้ฟังแล้วอมนุษย์สัทธังซึ่งเสียงแห่งอมนุษย์ที่ว่าฐาเนในที่เป็นที่พักในกลางวันอีทางฐานังอันว่าที่นี้ปริวัติเจตัพพยุตตกังเป็นที่อันควรแล้วแก่ความเป็นที่อันเราทั้งหลายพึงเว้นรอบโหติย่อมเป็นตัดบทเป็นปริวัติเจตัพพยุตตกังบวกกับอีทางนะครับอภาสุกังอันว่าความไม่สบายโหติย่อมมี อามหากังแก่เราทั้งหลายอิทะฐานีในที่นี้ไม่ยังอันว่าเราทั้งหลายคมิตสามารถจักไปสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดาอิติดังนี้เตภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นนิคมิตวาออกไปแล้วคันตวาไปแล้วสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดาอนุปุเพนะโดยลำดับวันทิตวาถวายบังคมแล้วนิสีติงสุนั่งแล้วเอกมันตังณที่สุดส่วนข้างหนึ่งอัฏฐครั้งนั้นสถานว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วเนภิกขุกะภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตุมเห็นว่าเธอทั้งหลายณสกิตถะจักไม่อาจวสิตุงเพื่อนอยู่ตัสมิงฐาเนในที่นั้นกิงหรืออิติดังนี้เตภิกขูอันว่าภิกษุหลายเหล่านั้นอาหังสุกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอามะพระเจ้าข้าเอวังอันว่าอย่างนั้นเทระวารมนานิอันว่าอารมณ์อันบุคคลพึงกลัวทั้งหลายเอวรูปานิอันมีอย่างนี้เป็นรูปอุปัตถหันติย่อมปรากฏอามหากังแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายว่าสันตานังผู้อยู่อยู่ตัสมิงฐานีในที่นั้นเตนะการเนนะเพราะเหตุนั้นอภาสุกังอันว่าความไม่สบายเอวรูปังอันมีอย่างนี้เป็นรูปโหติย่อมมีเตนะการเนนะเพราะเหตุนั้นมะยังอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายจินเตตวาคิดแล้วว่าอีทางฐานังอันว่าที่นี้ปริวัติเจตพยุตตกังเป็นที่สมควรแล้วแก่ความเป็นที่อันเราทั้งหลายพึงเว้นโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ชเตตวาทิ้งแล้วตังฐานังซึ่งที่นั้นอาคตาเป็นผู้มาแล้วสันติกังสู่สำนักตุมหากังของพระองค์ทั้งหลายอัมหะย่อมเป็นอิติดังนี้สัทฐานว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตัทธะฐาเนเอวะตุมหากังคันตุงอันว่าอันเธอทั้งหลายไปในที่นั้นนั่นเทียววัตติย่อมควรอิติดังนี้เตภิกขุอันว่าภิกษุหลายเหล่านั้นอาหังสุกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอัมเหหิอันข้าพระองค์ทั้งหลายณสกาไม่อาจอิติดังนี้ภาวะวาจกนะครับประโยคสกานี้สัทฐานว่าพระศาสดาอาหะตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตุมเหอันว่าเธอทั้งหลายอคเหตวาไม่ถือเอาแล้วอาวุธังซึ่งอาวุธคตาเป็นผู้ไปแล้วอัฏฐะย่อมเป็นอิธานิในการนี้ตุมเห็นว่าเธอทั้งหลายเขตวาถือเอาแล้วอาวุธังซึ่งอาวุธคัจถะจงไปเถิดอิติดังนี้เตภิกขุว่าภิกษุหลายเหล่านั้นปุจฉิงสุทูลถามแล้วว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อยังอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายขยตวาถือเอาแล้วกัตราวุธังซึ่งอาวุธชนิดไหนคัจฉามะจะไปอิติดังนี้สัทฐานว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วว่าหังอันว่าเราทัสสามิจักให้อาวุธังซึ่งอาวุธโวแก่เธอทั้งหลายตุมเห็นว่าเธอทั้งหลายขเหตวาถือเอาแล้วมยาทินาวุธังซึ่งอาวุธอันนั้นเราให้แล้วคัจฉตะจงไปเถิดอิติดังนี้กเทตวาตรัสแล้วเมตตาสุตังซึ่งเมตตาสูตรกตลังสกลังทั้งสิ้นว่ายังตังสิกขาตยังอันว่าหมวดสามแห่งสิกขานั้นใดกุลปุตเตนะอันกุลบุตรอัฏฐกุสเลนะผู้ฉลาดในประโยชน์อภิสเมจจะบรรลุแล้วปะทางซึ่งบทสันตังอันสงบแล้วกะรณียัง พึงกระทำตั้งสิกขาตยังอันว่าหมวดสามแห่งสิกขาบทนั้นกุลบุตรเตนะอันกุลบุตรอัฏฐกุสเลนะผู้ฉลาดในประโยชน์กรณียังพึงกระทำเป็นกรณียังบวกอัฏฐกุสเลนะนะครับโสกุลปุตโตอันว่ากุลบุตรนั้นสักโกจะเป็นผู้องอาจด้วยอุชูจะเป็นผู้ตรงด้วยสุหุชูจะเป็นผู้ซื่อตรงด้วยดีด้วยสุวโจจะเป็นผู้อันบุคคลพึงว่าได้โดยง่ายด้วยมุทุจะเป็นผู้อ่อนโยนด้วยอนัติมานิจะเป็นผู้ไม่มีความถือตัวด้วยอัสสะพึงเป็นอิติดังนี้เป็นต้นวัตวาตรัสแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตุมเพียนว่าเธอทั้งหลายสัจชายันตาสาธยายอยู่อิมังเมตตาสุตังซึ่งเมตตาสูตรนี้ปัฏฐายะจำเดิมวนะสันตโตแต่ชัดแห่งป่าพหิในภายนอกวิหารสะแห่งวิหารปวิสัยยะพึงเข้าไปอันโตวิหารังสู่ภายในแห่งวิหารอิติดังนี้อุยโยเชสิทรงส่งไปแล้วเตภิกขุอันว่าภิกษุหลายเหล่านั้นวันทิตวาถวายบังคมแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดานิคมิตวาออกไปแล้วปัตตวาถึงแล้วตังวนะสันดังซึ่งชัดแห่งป่านั้นอนุปุเพนะโดยลำดับพหิวิหาเรคณะสัจชายังสัจชายมานาวะสาธยายอยู่สาธยายโดยความเป็นหมู่ในภายนอกแห่งวิหารเทียวรวบด้วยอำนาจวะศัพท์คือนิบาตนะครับปวิสิงสุเข้าไปแล้ววนะสันดังสู่ชัดแห่งป่าเทวตาอันว่าเทวดาทั้งหลายสักกะวนะสันเดในชัดแห่งป่าทั้งสิ้นปฏิละพิตวาได้เฉพาะแล้วเมตตาจิตตังซึ่งจิตอันประกอบแล้วด้วยเมตตากัตวากระทำแล้วปัจจุคมนังซึ่งการต้อนรับเตสังภิกขูนางแก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอาปุจิงสุถามโดยเอื้อเฟื้อแล้วปัตตะจีวรปฏิคานังซึ่งการรับเอาเฉพาะซึ่งบาทและจีวรอาปุจิงสุถามโดยเอื้อเฟื้อแล้วคัตตะสัมภาหนังซึ่งการนวดซึ่งตัวนังครับตัวนี้กะริงสุกระทำแล้วอารักขังซึ่งการอารักขาสุสังวิตังให้เป็นของอันตนจัดแจงด้วยดีแล้วตัทธะตัทธะฐาเนในที่นั้นๆเตสังภิกขูนางแก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นเตภิกขูว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นสันนิสินนาเป็นผู้นั่งประชุมกันแล้วจักกะทุปนังวิยะราวกะอันว่าพนมแห่งจากเหตุงได้เป็นแล้วอมนุสสะสัทโทนามะชื่ออันว่าเสียงแห่งอมนุษย์หน้าโหสิไม่ได้มีแล้วกัตจิฐาเนในที่ไหนๆจิตตังอันว่าจิตเตสังภิกขูนางของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นเอกคังเป็นธรรมชาติมีอารมณ์เลิศดวงเดียวโหติย่อมเป็นเตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นนิสินนานั่งแล้วรติฐานะที่ว่าฐาเนสุในที่เป็นที่พักในกลางคืนและที่เป็นที่พักในกลางวันทั้งหลายจิตตังยังจิตโอตาเรตวาให้ข้ามลงแล้ววิปัสสนายะในวิปัสสนาปัฏฐเปตวาเริ่มตั้งแล้วขยะวยังซึ่งความสิ้นไปและความเสื่อมไปอัตนิในตนจินเตตวาคิดแล้วว่าอายังอัตภาโวนามะ ชื่ออันว่าอัตภาพนี้กุลาละภาชนะสัติโสเป็นเช่นกับด้วยภาชนะอันเป็นวิการแห่งดินพิชนัตเถนะเพราะอาจว่าแตกไปอถาวรัตเถนะเพราะอาจว่าไม่มั่นคงโหติย่อมเป็นอิติดังนี้วิปัสสนังยังวิปัสสนาวัฏยิงสุให้เจริญแล้วสัมมาสัมพุทโธว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคันธกุฎิยังนิสินโนวะประทับนั่งแล้วในพระคันธกุฎีเทียวยัตวาทรงทราบแล้วเตสังภิกขูนังวิปัสสนายะอารัธภาวังซึ่งความที่แห่งวิปัสสนาเป็นธรรมชาติอันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นปรารภแล้วอามันเตตวาตรัสเรียกมาแล้วเตภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นวัตวาตรัสแล้วว่าภิกเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายเอวังเอวะอันว่าอย่างนี้นั่นเทียวอายังอัตภาโวนามะชื่ออันว่าอัตภาพนี้กุลาละภาชนะสัตติโสเป็นเช่นกับด้วยภาชนะอันเป็นวิการแห่งดินเหนียวพิจนัตเถนะเพราะอาจว่าแตกไปอถาวรัตเถนะเพราะอาจว่าไม่มั่นคงโหติย่อมเป็นอิติดังนี้เอาเอวะนี้ไปเข้ากับสัตติโสนะครับแปลว่าเป็นเช่นกับด้วยภาชนะอันเป็นวิการแห่งดินนั่นเทียวนะครับภริตวาทรงแผ่ไปแล้วโอภาสังซึ่งพระรัศมีทิโตปิแม้ประทับยืนแล้วโยชนะสเตในร้อยแห่งโยชน์นิสินโนวิยะราวกะว่าประทับนั่งแล้วอภิมุเขในที่มีหน้าเฉพาะเตสังภิกขุนางต่อภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นวิสัชเจตวาทรงเปล่งแล้วฉับพันนรัศมิโยซึ่งพระรัศมีอันมีวรรณะหกทั้งหลายรูเปนะด้วยทั้งพระรูปทิสมาเนนะอันปรากฏอยู่อาหะตรัสแล้วอิมังคาถังซึ่งพระคาถานี้ว่า